ต้องยอมรับนะครับว่าในปัจจุบันนี้การนำเทคโนโลยีที่มีอยู่มาสร้างรายได้สร้างอาชีพถือว่าเป็นทักษะที่สำคัญ ผมเองในฐานะที่เป็นครูกศนที่ปฏิบัติงานมาไม่น้อยกว่า สิบ ปี ได้เห็นกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มประชากรวัยแรงงาน ที่จะต้องทำงานหาเงินควบคู่กับการเรียนรู้เพื่อที่จะสร้างอนาคต ในส่วนตัวผมเองก็เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จด้านการใช้เทคโนโลยีในการสร้างรายได้คือการเป็นยูทูบเบอร์ดังนั้นผมก็พยายามที่จะใช้ประสบการณ์ความรู้ที่มีอยู่ถ่ายทอดให้กับนักศึกษาในสถานศึกษาบุคลากรทั้งภายในและก็ภายนอก จึงได้จัดทำสื่อดิจิทัลคอนเทนต์ในรูปแบบคลิปวิดีโอเพื่อที่จะเป็นการแนะนำการใช้เทคโนโลยีที่ตนเองมีอยู่ให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุด จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้พร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาเรียนรู้ การตัดฉากหลังอย่างง่ายที่ทุกท่านก็สามารถทำได้เองนะครับไม่ยุ่งยากอะไรเลยขอแค่ท่านมีมือถือนะครับสมาร์ทโฟนแล้วก็คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะที่สำคัญเลยนะครับ มีอินเทอร์เน็ตเพราะว่าเราไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันมาให้หนักเครื่องวิธีการนะครับเริ่มต้นที่ เปิดแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Google นะครับไปที่ Google ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome หรือว่า Google ที่ท่านมีนะครับจากนั้นให้ทุกท่านนะครับกดเลือกนะครับพิมพ์คำว่า remove บี จี R E M O V E แล้วก็ตามด้วย บี จี นะครับ เมื่อกดเลือกหน้าต่างมาแล้วนะครับก็จะมี หน้าตามาเป็นแบบนี้นะครับ มีคำว่า Upload Image ให้เรากดเลือกนะครับกดเลือกอัปโหลดเพื่อที่เราจะนำภาพเข้าไปนะฮะ เมื่ออัปโหลดนะครับเราก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการจะตัดฉากหลัง กดเลยนะครับกดเลือกปุ๊บ ระบบก็จะทำการตัดฉากหลังให้อัตโนมัติเลยนะครับคุณภาพการตัดฉากหลังดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับรูปภาพที่เรานำมาตัดต่อนะครับถ้าคนเดียวๆก็จะดูเนียนสบายตานะครับแต่ถ้ามีอยู่เป็นกลุ่มเยอะๆก็จะทำให้ มีภาพติดภาพต่อที่ตัดฉากหลังแล้วนะครับเราสามารถดาวน์โหลดได้เลย เพื่อที่จะนำไปใช้งานนะครับแต่ถ้าท่านใดที่อยากจะใส่ฉากหลังเพิ่มเติมไปโดยที่ ไม่เอาเป็นภาพเดียวๆนะครับก็สามารถไปที่ Edit นะครับจากนั้นกดเลือกเลยนะครับข้างบนมุมขวานะครับ Edit เมื่อกดแล้วนะครับก็จะมี Background นะครับอัตโนมัติที่มีอยู่มาให้นะฮะ มีทั้งสีมีทั้งภาพวิวนะครับต่างๆนานาเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับแล้วผมก็สามารถที่จะ นำไปใช้งานนะครับ โดยการดาวน์โหลดลงเครื่องนะครับ ก็ถือว่าเป็นการตัดฉากหลังอย่างง่าย สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ดู คลิปนี้ขอบคุณครับ
ก็คือการตัดฉากหลังอย่างง่ายเนาะเราสามารถที่จะนำรูปภาพไม่ว่าจะเป็นรูปภาพของเราหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะสินค้าที่เราต้องการจะตัดฉากหลังเพื่อที่จะทำการโปรโมทขายในออนไลน์อย่างเช่นอ่าอย่างเช่นรูปยาตรงนี้ใช่ไหมเราสามารถที่จะตัดฉากหลังอันเก่าออกหมายความว่าถ้าเราถ่ายแบบนี้พื้นอะไรก็ได้ แล้วเราอยากให้สินค้าเรามันดูเด่นเราก็ตัดฉากหลังเสร็จแล้วก็สามารถที่จะใส่ฉากหลังที่เป็นสีที่เราต้องการลงไปได้อ่ะเดี๋ยวให้ลองทำดูนะ โอเค ลองดูปุ๊บ มันก็จะตัดอัตโนมัติเลยก็จะเป็น อ่าทีนี้เราไปที่ edit นะ ไปที่ edit โอเคมันก็จะมีฉากหลัง ตามที่เราต้องการอ่ะลองเราเลือกเลือกฉากหลังอื่นดูอ่าเห็นไหมมันก็จะขึ้นฉากที่เราต้องการ
แอปนี้นะคะ เป็นแอปที่มีมานานแล้วค่ะ แต่ว่าหนูเพิ่งรู้คือทำให้หนูได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรใหม่ ๆ เช่นการตัดต่อ การการนำไปใช้ในการเรียนรู้ต่างๆอะค่ะ
ครับและนี่ก็คือคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของการจัดการศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้านที่สอง ผู้ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรม เป็นผู้ที่มีทักษะทางปัญญา ทักษะทางศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ความฉลาดทางดิจิทัล Digital Intelligence มีทักษะการคิดสร้างสรรค์ มีคุณลักษณะการเป็นผู้ร่วมประกอบการ เพื่อเพิ่มโอกาสและเพิ่มมูลค่าให้กับตนเองและก็สังคม